นั่งลงก่อน นั่งลงอ้าว
ไม่เงาจะใส่ ไม่ลำโพงไหม
อยู่ข้างล่างเป็นบอสีส้ม
แล้ว ต้องสั่นสาม
หอมไหม หอมไหม หอมมากฟินเดียนหอมมากขายดีมาก รอพ่อ โอ๊ย ลา พ่อ อย่ามาจอบเด้อเพนนอนไปหาเฮ็ดเบียงงานไปหาเขาล่างเขาสว่างไปหาคุณน้องเด้อ อย่ามาหลอกคนแก่เนี่ยพะนะ จะไปไหนเนี่ย จะไปไหนเนี่ยแล้วจะเดินทั้งวันไม่ได้นะเนี่ย มันจะปวดขา
ความอ่ะไปเอาเดี๋ยวก็นอน นอนลูกนอนนอนนอน เอาอย่างนี้มาตัว
ตัวละกินนม
เอานี่ไง
เอาหมอดบอกครับ
มันไม่แบด
เขามาไม่ดังนี่ดี
เอาบักข้าวเปลือกมา
อันนี้เข้าไป
ดังนี่ดี
ยี่ห้ออย่าง
นอนไหมลูก นอนไหมได้ไม่นอนตัวกินนี่แล้ว ตามสเต็ปเดิมเพิ่น
อยากเล่นด้วยไง
เอามาเพลงเอาเพลงมาเปิด มาพ่อไม้ให้นี่มาเอาไม้มา พ่อไม้ให้
ของไผ่
ขอบคุณครับยัง
มันเชื่อม
ครับผม1 2 3ครับผมอีกครั้งหนึ่งครับผม
Power on.
ไม่มาใส่บอล ที่สูบเปียกไว้เสียก่อนบอสิถือปาก
ก็เป็นสนิมขึ้นเลย
เปิดบอล
สนิมขึ้น
ยังต้องมือ
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮลโลบันซี่โพสต์เมนีเป็นซีนเฮลโลบันซี่แล้วหรอ
จ้า
เอ้ย
มีหน่อยพอจะ
เอาเปิดเพลงเต้นไหมเอาเพลงค่ายโตเกียวมิวสิก
น่ารักเจ๊
เอาเพลงค่ายโตเกียวมิวสิกมา พรุ่งนี้ก็คืนเครื่องบินแล้วโตเกียวแม่
เอาเพลงให้ดูลองคายลองเลยปะ
โอ้ยไม่เหรอ คือลงแบตเตอรี่
ผ้าเปียกอยู่ในนั้นกระเป๋านมนั่นน่ะอยู่ข้างกระนมเลยโจกเข้าไปเบน อยู่หันละอยู่ข้างกระป๋องนมนั่น หามาก่อนเสร็จก่อน เออ ฝนตกอยู่บ่เกี่ยว ไปกินเจ้าหันมาเฮา เจียวฮ้อนขอบคุณนายไหม
บ่หนักดิ
มาไหม เอาลุกขึ้นมาเอาเองอย่ามาใช้ ลุกขึ้นมานั่งนี้ดีๆ
ที่ไปปิดน้ำบ้านไว้มันน่ะ
หันหน้าไป เอาลำโพงมานี่ เสียงเพลงมา เอาเพลงอย่างก็ได้เพลงซิวโกงซิวแกมมันก็เต้นได้หมดละ ผมอยากเต้นแล้วครับ
Bluetooth connected.
นั่น
จะบืดไหมจ๊ะ
ฮะ
สิบืด
ว่าสิบืดสอง
สองบอกเออ
สองจะไปใส่บ้าน
ได้ ภาษาอะไร
ผู้ใดอยู่หน้าบ้านเสียสิ
โกกี้เขาก็ออกไป
ฮะ
ไปซะอีก
ไป
ไปดีให้ อ๋อ
ที่เสือสี
อันนี้ไรในเฟซ
อ๋อ
สองตัวในซีเวิร์ส
นี่
เขาไม่มีของกันเลย
หนึ่ง
โอ้ยพ่อ
โอ้ข้าวเดียว
เบิร์ดได้น่ะ
ใช่